สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะทำการทดสอบนะครับการฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ NEC นะครับรุ่น VE สองแปดหนึ่ง X นะครับตัวนี้ความสว่างนะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ลูเมนนะครับ contrast ratio สามพัน ต่อ หนึ่ง นะครับตัวนี้รองรับระบบภาพ สาม ดี นะครับหรือว่า สาม มิติเป็น ดี แอล พี Projector นะครับมีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้านหลังนะครับซึ่งความคมชัดไม่ต้องพูดถึงนะครับแม้จะไม่ได้ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับต่อแค่ เอ วี นะครับในการทดสอบเครื่องในวันนี้นะครับคุณผู้ชมไปดูความสว่างที่หน้าจอกันเลยนะครับ นี่ครับนี่คือความสว่างนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแต่ก็สว่างจ้าทีเดียวนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่ง สองพันแปดร้อย ลูเมนนะครับสว่างจ้าทีเดียวนะครับที่ผมฉายให้ดูที่จอนะครับ นี่ครับความสว่างนะครับ สองพันแปดร้อย ลูเมนนะครับให้คุณผู้ชมดูได้ไม่นานนะครับเนื่องจากเดี๋ยวเอาขึ้น YouTube จะติดลิขสิทธิ์นะครับ นี่ครับสว่างจ้าทีเดียวนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวครับสวัสดีครับ